ผมเกลียดงานส่งเสริม ยิ่งอาจารย์มอบหมายให้ผมมาทำเรื่องการส่งเสริมสุขภาพช่องปากในคนพิการ ผมนี่เครียดเลย อาจารย์จึงแนะนำให้ผมไปหาพี่อสมที่รพสตขัวมุงดู เพราะที่นี่เขามีโครงการดีๆเกี่ยวกับคนพิการ ถ้าได้ลองไปคุย อาจจะได้ไอเดียอะไรดีๆบ้างก็ได้ เฮ้ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง บ้านน้องแพรหรือเปล่าครับ
น้องแพรอยู่นี่ค่ะ
บ้านหลังแรกเป็นบ้านของน้องแพร น้องแพรอายุ 23 ปี มีความผิดปกติทางด้านสติปัญญา ทำให้มีพัฒนาการช้ากว่าเด็กวัยเดียวกัน แต่น้องแพรก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ท่ามกลางความรักที่ครอบครัวมีให้ แล้วอย่างนี้น้องแพรเขาแปรงฟันเองได้เหรอครับ
แปรงได้เจ้า ตั้งแต่แม่ไปดูแลเป็นบางครั้งบ่ได้ เพื่อหื้อดูหื้อสะอาดขึ้นกว่าเดิม แต่แกทำได้เจ้า
เช่นเดียวกับน้องต้นกล้า ที่มีลักษณะกล้ามเนื้อแข็งเกร็งทำให้เคลื่อนไหวแขนขาได้ลำบาก คุณย่าจึงมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพช่องปากของน้อง โดยการใช้ผ้าสะอาดเช็ดฟันหลังทานอาหารทุกครั้ง คุณย่าบอกว่าการเช็ดฟันให้น้องทุกวันน่าจะทำให้น้องรับรู้ได้ถึงความรักที่ตนมีให้ด้วย ก่อนจะกลับ ผมได้พบกับป้าแดง ผู้พิการแขนทั้งสองข้างจากอุบัติเหตุ แต่ปัจจุบันป้าแดงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติด้วยแขนเทียม ไม่ว่าจะเป็นการขายของ ทำงานบ้าน หรือแม้แต่ขี่จักรยาน แล้วอย่างนี้ป้าแดงจะแปรงฟันได้เหรอครับ
ก็เนี่ยป้าคิดทำไมอ่ะ เวลาแปรงก็แปรงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าจะแปรงข้างขวาก็กลับมาใส่ข้างนี้ ก็แปรงข้างขวา
ป้าแดงครับ เดี๋ยวผมลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
หมอ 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 อย่างนี้นะ
ครับ
หมออยากจะทำอะไรก็ทำเลย ขนาดป้ามือไม่ดีเนี่ย ป้ายังทำได้ขนาดนี้เลย ชีวิตของเราเนี่ยใช้สัก
ครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ขัวมุง จะทำให้ผมเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อคนพิการได้ขนาดนี้ จากเมื่อก่อนที่ผมเห็นพวกเขาด้อยกว่าเรา ไม่น่าจะทำอะไรได้ แต่มาวันนี้ผมได้เห็นครอบครัวที่อบอุ่น ได้เห็นสายใยแห่งความรัก ได้เห็นพลังแห่งความมุ่งมั่น ที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีคุณค่า ในฐานะว่าที่ทันตแพทย์ ผมคิดว่าคนพิการและครอบครัวของพวกเขา ต่างก็มีศักยภาพที่จะดูแลสุขภาพช่องปากได้ เราเพียงแค่คอยเฝ้ามองอยู่ห่างๆ และยื่นมือเข้าไปช่วยเมื่อพวกเขาต้องการ จากนี้ผมคงไม่เรียกพวกเขาว่าคนพิการอีกต่อไป แต่จะขอเรียกว่า